สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปชม คอนโด ลานนานครคอนโดทาวน์นะคะ อยู่หลังโรงพยาบาลลานนาเชียงใหม่เลยค่ะ ตรงนี้เป็นทางเข้าคอนโดนะคะ ขวามือจะเป็น โรงพยาบาลลานนาสร้างใหม่นะคะ คอนโดแห่งนี้จะอยู่หลังโรงพยาบาลลานนาที่สร้างใหม่เลยค่ะ เนี่ยค่ะลานนานคร ที่จอดรถเยอะค่ะ สะดวกสบาย ค่ะ ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะคะ เป็นลานจอดรถ ด้านล่างของ คอนโดค่ะ คอนโดอยู่ตึก B นะคะ มีมินิมาร์ท ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ ค่ะ ตึก B นะคะ นี่ก็เข้ามาในบริเวณคอนโดนะคะ จะเป็นคีย์การ์ดค่ะ มีคีย์การ์ด เข้ามาก็ร่มรื่นค่ะ สะอาดสะอ้าน ชั้น 4 นะคะ ออกจากลิฟต์ขึ้นมาใช่ไหมคะ ห้องอยู่ขวามือค่ะ ห้องนี้เลย เป็นห้องสตูดิโอนะคะ ห้องสตูดิโอ 32 ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องรีโนเวทใหม่นะคะ ทุกอย่างใหม่หมด ทำใหม่หมดเลย ปูพื้น ทาสี ติดกระจก ด้านหลังก็จะเป็น ระเบียงค่ะ ระเบียงติดกระจกเรียบร้อยนะคะ ซิงค์ล้างจาน แต่วิวสวยนะคะ เห็นวิว เห็นสีเขียวของในตัวเมืองเชียงใหม่ด้วยค่ะ นี่ถ่ายจากตรงระเบียงนะคะ ระเบียงกระจกตัวนี้สามารถเปิด ให้ลม เข้าได้นะคะ เปิดระบายอากาศได้นะคะ นะคะ ถ้าฝนตกก็จะได้กัน ฝนสาดเนาะ นะคะ ระเบียงนะคะ ด้านในห้อง เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันค่ะ มีน้ำอุ่นค่ะ ห้องน้ำสีขาว สะอาดสะอ้านนะคะ เป็นห้องใหม่ค่ะ ห้องทำใหม่หมดเลย ยังไม่มีคน ไม่มีใครเคยอยู่นะคะ ห้องนี้เฟอร์นิเจอร์ใหม่ค่ะ โอเคนะคะ